ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
สวัสดีค่ะ พชร์มูค่ะ เดี๋ยวคุณพชร์ก็จะกลับมาวันที่เก้าแล้วใช่ไหมคะ
วันนี้อยู่กับอาจารย์ฝ้ายนะคะ
อ่า
หมอฝ้ายนะคะรัสรัตลินทร
รัสลินค่ะหมอฝ้ายรัส
รัสรินทร
ลักษรินทร
ลินใช่
The Magic Queen นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกเคล็ดลับว่าการวันนี้ที่จะแก้ชงต้นปีทำยังไงก่อน
เอาตั้งแต่เริ่มรายการเลยไหมอ๋อ
เริ่มเลย แล้วก็จะบอกว่าวิธีการไหว้ไหว้ยังไงให้ปีนี้มันเฮงมันรวยมันมีเงินไหลมาเทมา
เอาตั้งแต่ต้นปีเลยนะหมอเนาะ
ต้องแต่ก่อนจะคุยคุณหมอนะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
คิดถึงพิธีกรคู่ของดิฉันค่ะ
อ่า
คุณพชร์อานนท์หายชีวิตดิฉันไม่นานเป็นสิบสิบวันแล้วอะวันนี้เราวิดีโอคอลหาคุณพชร์พี่พชร์สวัสดีค่ะ
อ้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พี่พชร์คิดถึ
ับสวัสดีครับ
ง
คิดถึงเหมือนกัน
ไปอยู่กี่วันแล้วเนี่ย
ก็ประมาณสิบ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 กว่าวันแล้วมั้ง
โอ้โ
อืม
ไปมากี่ประเทศแล้ว
ห
มาตั้งแต่ยี่สิบหกอ่ะตอนนี้อยู่ออสเตรียไปประเทศสวิตสวิตอิตาลีเยอรมันออสเตรียแล้วก็ปารีสแล้วก็กลับวันที่สิบไปวันที่เก้าตอนเช้า
กี่
ก็ทั้งหมดก็สิบ
แสดง
วันที่สิบ
สี่วันเนาะสองอาทิตย์เนาะพี่พชร์เนาะใช่
ใช่แล้วก็วันที่สิบวันที่สิบไปจัดรายการได้
สิบมาเจอกันไหมพี่พชร์อย่าลืมนะ
อ่า
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมลืมได้ไงล่ะ
โอ้
เออ
แล้วมีความสุขมี
<laughs> ลืมลืมก็ตกงาน
มีความสุขไหมที่นู่น
ก็มีความสุขบ้างไม่มีความสุขบ้างเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนไปมาเดี๋ยวหนาวหนาวมากหนาวเสร็จฝนตกพอไปอิตาลีแดดร้อนเหงื่อแตก
โอ้โห
ลุงงงงกับอากาศมากตอนนี้อืม
เห็นบอกว่ามีมีป่วยนิดหน่อยใช่ไหมคะมีป่วยใช่ไหม
ใช่มีป่วยไปป่วยที่อิตาลีอ่ะเกือบไปโรงพยาบาลเพราะว่าแต่ก็ตรวจตรวจแล้วนะตรวจจมูกตรวจโควิดแล้วไม่มีไม่ไม่ได้เป็น
อ่า อืม คงจะ
ฮะ
อืม
เหนื่อย
ก็หาซื้อยาหาซื้อยาไม่ได้เพราะตรงกับวันหยุดพอดีวันปีใหม่ร้านขายยาปิดหมดเลยอืม
แล้วทำไงอ่ะ
ก็รอให้มันเปิดพอเปิดแล้วก็ซื้อยามากินแป๊บเดียวก็หายนี่ก็ปกติแล้วแต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ออสเตรียเพราะเดี๋ยวจะไปปารีสวันพุธนี้
อืม
อ๋อ
ก็ ก็วิวสวยเปลี่ยนได้ได้เปลี่ยนบรรยากาศได้พักหัวสมองไม่ต้องไปเถียงกับพี่ก้อง
<laughs> ไปเข้าดาวที่ไหนพี่พชร์ไปเข้าดาวที่ไหนมา
เขาดาวที่โคลิเซียมโรม
โอ้โรม
อิโอ้
โรม
นะ
ย
อิตาลี
ไฮโซนะไฮโซมาก
ไม่ไฮโซเขาเขาเขาดาวกันเงียบๆนะจุดพลุเลย
เหรอ
ไม่จุด
มีประเทศเราประเทศเราจุดพลุเยอะที่สุดในโลกกราฟเลยประเทศอื่นไม่จุดพลุเลย
พี่
อ่า
เขานับถ้านับย้อนหลังเสร็จก็
พชร์ สัญญาณคลื่น
ปีใหม่เลย
พี่พชร์หายใจขัดซะละ
สัญญาณคลื่นไม่ดี
ว่า ไม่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 ยินเปล่า
พี่พชร์พี่พชร์อวยพรปีใหม่ผู้ชมหน่อยแล้ว
ว่า อ่ะขอให้ทุกคนคิดได้สมความปรารถนานะครับขอให้สวย
เอ้ย
น้อมรับน้อมรับ
หล่อขอให้ยงคงกระพันอายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงแล้วก็หน้าเด็กๆเหมือน
รับด้วย
หน้าเด็ก
พวกเราตลอดไป
เอ้
อ้าวคุณเนี่ย
ยขอบคุณค่ะ
พี่พศพี่พศตอนนี้กี่โมงที่ที่ออสเตรียกี่โมงตอนนี้
หกโมงเช้าหกโมงประมาณหกโมงครึ่งอะไรเงี้ย
โอ้ช้ากว่าเราหกชั่วโมงอะ
ๆเช้า
แล้วแล้วรู้เรื่องข่าววงการบันเทิงว่าไงพี่พศ
ไอ้ก็ รู้รู้รู้เรื่องข่าวลอตเตอรี่เรื่อง
นะ
เอ่อพี่ณวัฒน์ก็รู้รู้เรื่องไอไอดอลประตูน้ำก็รู้รู้เรื่องอ้ำก็รู้รู้หมดเพราะว่าพี่เปิดพี่มันมันมันมีไอ้นี่เรื่องไงมันมีมันมี
เออ รู้หมด
Wi-Fi อ่ะมันพี่พี่เอา Wi-Fi มาด้วยมันก็ดูข่าวเปิดช่องช่องได้หมด TikTok อะไรเล่นได้หมดเหมือนเหมือนอยู่กรุงเทพเลยอ่ะไม่เหมือนกับเหมือนเมื่อก่อน
ไม่มีตกข่าวเลย
ไม่มีตกข่าว
เออ
ไม่มีเลย
เลย
ไม่มีตกข่าว
เดี๋ยวกลับมาวันที่สิบเนี่ยต้องอัพ
อ้ำ อ้ำเลิก
ต้องอัปเดตพี่พศหน่อยนะเรื่องข่าวนะ
อ้ำเลิกกับพกเอ่ออะไรแล้วก็นัดร้องไห้ทั้งวันทั้งวันเป็นรู้หมด
นี่ รู้หมดเลยนะอ่ะ
รู้หมด
พี่พศเดี๋ยวกลับมาเจอวันที่สิบกันนะคิดถึง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีกับพี่พศ
ดีค่ะ
ค่ะ
อ่า
สนุกแหละเนาะออสเตรียก็สวยนะ
เออ
คุณก้องเดี๋ยวเวลาหมดนะ
สวย
คุณผู้ชมรออยู่นะ
อ่ะนี่ ถามหน่อยอาจารย์ฝ้าย
ค่ะ
เออ
นะเมจิกควีนถามนิดนึงว่าต้นปีนี้เกิดใครที่ยังมีเจ้ากรรมนายเวรมีผีตายโหงผีนู่นผีนี่หรือมีอะไรแต่เจ้าทุกข์อ่ะมาตามเราอยู่เงี้ย
อืม
อืม
จะต้องแก้วิธีการตัดกรรมหรือแก้ยังไงอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใครก็ตามที่ดูอยู่จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้แต่ความเชื่อส่วนบุคคลมี
ใช่
เออ
วิธีแก้ไหม
ค่ะ ฝ้ายมีมาสองวิธีค่ะ
เออ
วิธีที่หนึ่งค่ะเรารู้กันอยู่แล้วเบสิกเลยปีใหม่ต้องไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อความสิริมงคล
อืม
ค่ะ
เราต้องไหว้แก้ชงใครเกิดปีชงไปไหว้แก้ชง
อืม
แต่วันนี้เรามีทริคที่เรียกได้ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ
อืม
เออ
ก็คือการตัดผมลอยเคราะห์
อา
วิธีการตัดผมลอยเคราะห์นะคะอันนี้ให้เราเนี่ยเอากรรไกรมาเลยที่บ้านเลยนะคะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วนี่น้องน้องบอกลาความทุกข์น่ารักไหมคะ
อ่าอ่า
อ่าอันนี้คือการเอาผมมาแล้วตัดค่ะตั้งจิตอธิษฐานก่อนตัดนะคะ
อืม
มีบทอธิษฐานให้ค่ะบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าขอตัดโมหะตัดโทสะตัดสิ่งไม่ดีสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรออกไปจากตัวข้าพเจ้าวันนี้เวลาเหลือน้อยก็เลยต้องแรปหน่อย
อืม อืม ค่ะ
อืม
ตัดชึบออกไปนะคะแล้วเอาผมเนี่ยใส่กระทง
อืม
อืม
ใส่กระทงเสร็จเราก็จะโรยดอกไม้หรืออะไรแล้วแต่เราเลยแล้วก็เอาไปปล่อยปลา
อืม
อือฮึ
ตั้งจิตอธิษฐานอันนี้เป็น
เอาไปปล่อยในคลอง
ไปปล่อยในคลองไปปล่อยที่น้ำไหลใครอยู่ต่างประเทศแนะนำให้
ภู
ใส่ถุงแล้วทิ้งไปได้เลย
อืม
ทำได้ทั้งที่ประเทศไทยและต่างประเทศเป็น
อืม ที่ไหนก็ได้
อืม
ที่ไหนก็ได้เป็นการตัดผมลอยเคราะห์เป็นการ
ค่ะ
อืม
ตัดสิ่งไม่ดีออกไปจากตัวเราเอง
ในกรณีไม่มีกระทงเนาะใส่อะไรได้บ้างคะ?
คืออันนี้ เออ
ใส่ถุงใส่กระดาษใส่ได้ทุกอย่าง
ใบบัว
ใบบัวได้
ใบไม้ใบตอง
ได้หมดเลยค่ะ
อา นะคุณผู้ชมนะ
คือ คือใครก็ตามมุติถ้าเกิดไปทำอะไรไม่ดีกับไว้กับที่ผ่านๆมาตลอดทั้งปีที่ผ่านมาปีหกห้าหรือจะกลัวว่าเจ้ากรรมนายเวรมีอะไรอย่างนี้ก็ทำมีก็ตัดทุกอย่างให้
อืม
ตัดทุกอย่างออกไปให้หมดเลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งวิธีค่ะพี่พูดมาดีมากๆเลยคือการที่เรามีเจ้ากรรมนายเวรหรือเราเดินไปโดนลมเพลลมพัดมี
ทิ้งกันหมดเลย อืม อืม ของไม่ดี
คุณไสยมนต์ดำมีของติดเนื้อหนังมังสามา
คนปล่อยของเออ
ให้เราไปลอดโบสถ์วัด มีอยู่สองวัดวัดนาคปลกกับวัดบางจากวัดนาคปลกอยู่ในกรุงเทพ
อืม
วัดบางจากอยู่ที่นนทบุรี
ก็ ก็ไม่ไกล
วัดนาคปรก
ไม่ไกลใช
กับวัด่บางจาก
ค่ะ
บางจาก
ไปลอดใต้โบสถ์แล้วทำไงเวลารอด่ทำไง
ใช วิธีการลอดนะคะด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีแผ่นให้เลยว่า
อืม
ให้เราบอกชื่อนามสกุลหากข้าพเจ้าต้องคุณไสยมนต์ดำสิบสองภาษาสิบสามภาษาขอให้หลุดสวาหายไปอ่านให้หมดเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็เดินลอดใต้โบสถ์
อืม
วัดนี้มีความพิเศษตรงที่ในตอนน้ำท่วมปีห้าสี่
อืม
พี่จำกันได้ไหมคะว่า
จำได้
จำได้
น้ำท่วมกันแบบยิ่งใหญ่อลังการเจ้าวาดก็เลยต้องดีดโบสถ์ขึ้น
อ
อืม
ปรากฏว่าพอขุดโบสถ์ไปแล้วเนี่ยไปเจอพระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรอยู่ใต้โบสถ์นี้
า อ๋อ
ฮะ
อายุเก่าแก่กว่าหกร้อยปี
ไปเจอโดยที่ไม่รู้มาก่อนมีพระโมคคัลโมก
ใช
พระ
่
อ่ากับ
สารีบุตรกับพระโมคคัลลานะเหรอ?
ใช่ใช่แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้เป็น
อ๋อ
พระ หนุนดวงหลวงพ่อหนุนดวงหลวงพ่อค้ำดวงเราจะได้เฮงไง
อืม
โอ
คะจะได้หนุนดวงและค้ำด้วงเพื่อความสิริมงคลอ
ค่ะ
อ่ะ
อ๋
่า
อ่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ
อ
อาจารย์ฝ้ายนะคะเมจิกควีนยังอยู่กับเราอยู่นะคะ
เออ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูว่าถ้าเกิดใครอยากทำละเอียดเพิ่มเติมจะดูที่ติดต่อที่ไหนอาจารย์ฝ้ายนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าไปวัดระฆังนะคะไปไหว้พระที่วัดระฆังค่ะ
ค่ะ
อืม
และช่วงสามมาเจออาจารย์ฝ้ายมาถามต่อว่าปีนี้ไหว้อะไรถึงรวยและโชคดีค่ะ
อืม จ้ะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ก้องซดพชร์มู
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมามูให้ชื่อเสียงโด่งดังเลยนะฮะ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นวัดที่สวยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ และเป็นวัดเก่าแก่ที่อยู่กับคนไทยมายาวนานมากแล้วนะฮะ และเป็นวัดที่เชื่อกันว่า ถ้าใครมาไหว้พระที่วัดระฆังจะเสริมให้เราเป็นที่นิยมชมชอบ ชื่อเสียงโด่งดังและเป็นสิริมงคลนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าพลาดนะฮะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันเลยครับ คุณผู้ชมฮะวัดระฆังโฆสิตารามครับมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมใช้ชื่อว่าวัดบางหว้าใหญ่และต่อมาครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงยกให้เป็นพระอารามหลวงและเมื่อมีการขุดพบระฆังโบราณในเขตวัดในสมัยรัชกาลที่หนึ่งจึงถูกเรียกว่าวัดระฆังตั้งแต่นั้นมาครับ และภายในวัดระฆังนะครับมีพระอุโบสถที่สวยงามมากครับเป็นทรงแบบรัชกาลที่หนึ่งประดิษฐานหลวงพ่อยิ้มรับฟ้าเป็นพระประธานครับโดยเป็นพระพุทธรูปเนื้อทองสำริดปางสมาธิพระประธานองค์นี้ได้รับการยกย่องว่างดงามมากซึ่งครั้งหนึ่งในสมัยรัชกาลที่ห้าเคยเสด็จมาพระราชทานผ้ากฐินทรงมีพระราชดำรัสว่าไปวัดไหนไม่เหมือนมาวัดระฆังเพราะเข้าประตูโบสถ์พระประธานยิ้มรับฟ้าทุกทีจึงเป็นที่มาของชื่อพระประธานนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับและเมื่อเอ่ยถึงวัดระฆังโฆสิตารามแห่งนี้นะครับก็ต้องนึกถึงสมเด็จพระพุทธจารย์โตครับพระมหาเถระรูปสำคัญที่ได้รับความเคารพนับถืออย่างมากในประเทศไทยครับซึ่งท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารในสมัยรัชกาลสี่ถึงรัชกาลที่ห้าครับสำหรับคาถาชินบัญชรเป็นบทสวดมนต์ที่สันนิษฐานว่าพระเถระชาวล้านนาเป็นผู้แต่งขึ้นและเป็นคาถาสำคัญในพิธีกรรมตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาและได้ปรับปรุงแก้ไขให้สมบูรณ์ขึ้นโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่เชื่อกันว่าครับหากสวดเป็นประจำจะให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนั่นเองครับและตอนนี้เราก็อยู่บริเวณด้านหน้าแล้วนะฮะสำหรับใครที่มาถึงเนี่ยสามารถนี่เลยครับทำบุญนะครับหมากพลูได้เลยนะครับตอนนี้ นี่ครับคุณผู้ชมฮะ หลังจากนั้นเราก็เลือกได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปไหว้ข้างในกันครับ คุณผู้ชมฮะพระปรางวัดระฆังพระปรางองค์ใหญ่นี้นะครับรัชกาลที่หนึ่งทรงมีพระราชศรัทธาสร้างพระปรางพระราชทานร่วมกุศลกับสมเด็จพระพี่นางพระองค์ใหญ่และพระปรางองค์นี้ได้รับการยกย่องจากสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศลานุวัติวงศ์ว่าเป็นพระปรางที่ทำถูกแบบที่สุดในประเทศไทยเป็นสถาปัตยกรรมรัตนโกสินทร์ยุคต้นที่มีสวดทรงงดงามมากจนยึดถือเป็นแบบฉบับของพระปรางที่สร้างในยุคต่อมาคุณผู้ชมครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะมาไหว้นะครับที่วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารแห่งนี้นะครับสามารถมาได้แล้วครับมาขอเรื่องของมหาเมตตาชื่อเสียงโด่งดังนะครับรวมถึงครับคาถาชินบัญชรนะครับที่นี่ก็มีความขลังมากๆนั่นเองครับสามารถมาไหว้ขอพรเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตตัวเองได้เลยครับโอเคครับตอนนี้ขออนุญาตกลับไปที่สตูดิโอครับ
อ่ะมาแล้วค่ะ ไม่เสียเวลาบอกก่อนวันนี้ค่ะ เรามาเริ่มเลย อาจารย์
ค่ะ
ต้นปี
สวดมนต์
สวดมนต์
สวดมนต์ไหว้ที่ไหน
สวดมนต์เจริญภาวนาเป็นการทำให้เรามีสติ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอาจารย์เพิ่งพูดนะ
ค่ะ
ขึ้น คิว อาร์โค้ดอาจารย์ก่อนกับเบอร์โทรศัพท์ติดต่ออาจารย์ก่อนเพื่อคนจะถามอาจารย์ส่วนตัวจาก
เออ
ได
นี้ไป
เผื่อไม่ทัน
ขึ้
้
นะ
นเลยเดี๋ยวขึ้นไม่ทันติดตามไม่ทัน
ได้ได้เลยติดตามทางเพจหรือ Instagram ก็ได้นะคะบทสวดนี้ขึ้นได้เลยนะบทสวดเนี่ยให้คุณผู้ชมแคปหรือถ่ายรูปได้เลยค่ะเป็นบทสวดประจำวัน
เออ Facebook อืม
อา
อ่า
พระอาจารย์หมอฝ้ายเนี่ยเขาบอกว่าให้เราสวดมงคลประจำวันเช่นเกิดวันอังคารสวด
อืม อ่า
ค่ะ
ไปเลยค่ะแปดรอบเป็นบท
เออ
อืม
สวดประจำวัน
อันนี้ใช่ไหมนะโมตัสสะภะคะวะ
เดี๋ยวมีรูปขึ้น
อาอาจารย์งั้นอาจารย์ละ
โตนี้
ก็อันไม่ค่ะ
จัดการเลยค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นใช่ไหมอ่ากำลังจะขึ้นนะคะที่เป็นบทสวดรวมแต่ก่อนที่เราจะสวดมงคลประจำวันให้เราตั้งจิตอธิษฐานท่องนะโมสามจบก่อนนี่อันนี้ค่ะมาแล้ว
อ่าอ่า อืม อืม
เกิดวันอะไรคะพี่ก้องพี่ก้องเกิดวัน
พุธมันพุธ
อ่าวันพุธก็แยกอีกพุธกลางวันพุธกลางคืน
พุธเช้า
อ่าพุธเช้าก็สวดไปเลยสิบเจ็ดจบไปเลยค่ะ
สวดที่ไหนคะอาจารย์
นี่ค่ะสวดหน้าหน้าหน้า
พระประธานที่บ้าน่
ใช หรือว่าสวดที่ห้องนอนค่ะอยู่คอนโดก็สวดที่ห้องนอนหรือใครที่กำลังจะไปประชุมสัมมนาขายงาน
อืม อืม
สวดก่อนออกจากบ้าน
สวดเพื่อ
สวดเพื่อเป็นการ
ก่อนสวดต้องท่องต้องท่องนะโมก่อนไหม
เสริมเทวดาประจำตัวเราให้มีพลังออร่ามีความสุขมีแสงสว่างหลังจากนั้นเวลาเราขายงานโฆษณาพี่เต็มเลยอ่ะต้องลองของแบบนี้ปัจจตัง
อืม เออ อ่ะแคปแคปเดี๋ยวไปสวดที่ออฟฟิศเลย
ต้องสวดนะคะ
ก่อนสวดต้องท่องนะโมตัสสะก่อนไหม
ใช่นะโมสามจบก่อนนะคะไม่ใช่นะโมนะโมนะโมนะคะ
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตใช
ภะคะวะโตอะระหะโตสัม่มาพุทธัสสะสามจบแล้วก็สวดท่องนี้
ใช่ แล้วก็สวดอันนี้
ของพี่ก้องพุธกลางวันสิบเจ็ดจบ
สิบเจ็ดจบ
ดูตามเลยนะแคปเลยนะคะถ่ายเก็บไว้เลยนะคะ
อาจารย์ เราต้องหันหน้านั่งไปทางทิศใดเปล่า ทิศอะไร
ไม่จำเป็นค่ะไม่จำเป็นเพราะบางทีเราอยู่คอนโดอยู่ทิศ
อา
อืม
เหนือทิศใต้ทิศอะไรไม่จำเป็นค่ะอยู่ที่ใจเราเลยแล้วตั้งจิตอธิษฐานสวดตามกำลังวัน
อืม สวดสวดเสร็จปุ๊บขอและอธิษฐานขอเลย
ขอเลยค่ะ
อืม
อีกหนึ่งบทสวดนะคะแต่ว่าไม่ได้มีให้ขึ้นเนาะ
อืม
คาถามหาจักรพรรดิที่คุณปูไปยาสวดอะ
อันนี้
อะฮะ
ดีมากเลยนะ
อันนี้คือไปดูใน Facebook อาจารย์มี
ดูได้ดูได้
คาถามหาจักรพรรดิ
คาถามหาจักรพรรดิค่ะ
สวดเพื่อ
สวดเพื่อทำให้เราสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาลดกรรมแล้วก็ใครที่มีเจ้ากรรมนายเวรก็เผื่อแผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรเราจะได้มีดวงที่แข็งแรง คาถามหาจักรพรรดิเป็นคาถาของหลวงปู่ดูวัดสแกรู้จักไหมคะ
อืมอ๋อเคยได้ยินค่ะ
หลวงปู่ดูหลวงตามา
อ๋อ
นั่นน่ะมามาจากหลวงปู่ดูวัดสแกจังหวัดอยุธยา
ยาวไหม ยาวไหม
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวลังคันทังศรีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุลโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ
จบ
จบ
กี่จบ ต้องสวดกี่จบ
ห้าจบ อ่าห้าจบ
อุ๊ย ได้สมาธินะคุณ
เก้าจบใช่เวลาเราสวดมนต์นะคะ
ได้สมาธินะ
คนที่ฉลาดที่สุดในโลกเขายังบอกว่าบทสวดของเราเนี่ยของศาสนาพุทธเนี่ย
อืม
ทำให้เพิ่มรอยหยักในสมองทำให้เรามีสมาธิมีสติมากขึ้น
อืม นี่ไง
บทสวดของพระอาจารย์พระหลวงพ่อดูเนี่ย สวดเพื่อ
ค่ะ สวดเพื่อทำให้เรามีสติมีสมาธิแล้วความหมายของในเนี้ย
อืม
เป็นการสรรเสริญพระพุทธเจ้า
อื
อืม
แล้วก็เป็นการอัคคีทานังวลังคันทังบูชาด้วยไฟบูชาด้วยพระธาตุ
ม
อืม
คือมีความหมายของเขาเป็นการเหมือนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แคปให้พี่ด้วย
ทั้งหมด
เดี๋ยวพี่สวดเลยที่ออฟฟิศอ๋อ
ใช่อันนี้คือบทสวดเนาะมาต่อกันเลยในเรื่องของใคร
เออ
จุด
สวดมนต์และ
ค่ะ
ล้างซวยออกหมดแล้ว
อืมอืมอืม
อา
ต้องเติมแสงสว่าง
อ่ะเติม
อา
เติมแสงสว่างคือการจุดเทียน
ยังไง
ค่ะ
เออ
จุดเทียนจุดเทียนเนี่ยในไส้ยันเทียนเนี่ยจะมีการต่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาลดกรรมและรับโชคจะอยู่ด้านท้าย
อืม
เดี๋ยวไฟหยิบเทียนให้ดูก็ได้นะคะในหนึ่งเทียนหนึ่งเล่มเนี่ยจะมีไส้ยันอยู่ข้างในนะคะอันนี้คือพิธีการจุดเทียนไฟจะมีพิธีจุดเทียนปีละครั้ง
อ่าอยู่ไหนเทีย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 น อ่ะ ขึ้น แล้วเทียนนี้เทียนนี้อาจารย์มันจะให้ใครเนี่ย ต้องเข้าไปใน Facebook เหรอ
ใช่ใช่ค่ะใครอยากได้ก็มาที่ใน
เออ
Facebook มาสอบถามรายละเอียดได้เลย
อืม
นี่เป็นพิธีการจุดเทียนในวันปีใหม่นี่น้องนับค่ะน้องนับฟี่ฉัตรธนานหลานพี่แพทย์ณปภา
อืม
อืมอืมอืม
อื
ใช่ก็มาจุด
ม
อันนี้จุดจุดแล้วต้องจุดไปห้องพระ
เทียนกัน จุดกลางแจ้ง
แล้วลมอ่ะ
ไม่ดับค่ะดูสิคะพี่ก้องดู นี่คือจุดกลางแจ้งและนี่คือเอารายชื่อของผู้ร่วมบุญทุกท่านจุดด้วยกัน
โอ้โฮเยอะมาก
จุดตอนกี่โมง
มีฤกษ์ให้ค่ะ
กล้องเอาไปให้ดึงไหม
ได้ได้
คือก้องอยากได้แหละ
ได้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 เลยค่ะนี่หูพี่หลายๆท่านเอาไปจุด
ไม่มีอะไรหรอกลูก เขาอยากได้แหละ
เออ <laughs> อันนี้ค่ะอันนี้แหละก็ที่พี่ก้องถือเนี่ยแหละค่ะ
ไม่ดับแน่เหรออาจารย์
ใช่
อา อยากรู้เอาไปลองดูลูก
ลองดูค่ะ ปัจจัตตังต้องลองต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
อา
ช่วงแรกเป็นอะไร
สะเดาะเคราะห์
ช่วงนี้ช่วงบนนี้สะบัดเคราะห์
ถ้าเทียนดับสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอยู่ตรงนี้ต่อชะตาลดกรรมรับโชคจะอยู่ด้านล่างสมมุติว่าเราจุดไม่หมดเราแสดงว่าเราโชคลาภยังไม่มา
ตรงกลาง ก็ อ๋อ
โอ้โอ
อ่าแต่ถ้าเราจุดหมดเล่มเลย ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ครบ อะฮะ
แล้วทีนี้อาจารย์เอามาจากไหน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เอาเอามาจากพระอาจารย์ทางสายเหนือค่ะ พระอาจารย์เป็นคนเขียนยันให้
อืม นี่มีโทษดี
แล้วปั้นเทียนให้
ดีมากเลยมีเทียนเนี่ยเขียนนี่เนี่ยเนี่ยเขียนแล้วมี่วิธีการ
ใช แล้วก็ระวังอันตรายด้วยนะคะ
เออมีจุดเทียนมี
ดูด้วย จุดแล้ว
ถ้า
เอา
ต้อง
ใครจุด
จุดเอาดอ
ดูด้วย
เทียนต้องนั่งเฝ้า
จ้ะ
และเป็นกุศโลบายของพระอาจารย์
เอา
พี่ผัดไทยคือเรานั่งเฝ้า
ค่ะ
ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยพี่ก้องบางทีพี่ก้องนั่งอยู่เฉยๆ
อืม
กำหนดจิตเนาะ
เนี่ยโหความคิดเยอะแยะมากมายแต่พี่พี่ก้องนั่งแล้วดูเปลวเทียน
ท่อง
พี่ก้องจะมีสมาธิมากขึ้นพี่ก้องจะ
อืม
อืม
รู้สึกว่าเออมันเย็นมันมีความสุขมันมีสมาธิ
โอ้ นี่ไง หน้าศาลพระภูมิที่โล่งเจ้าที่ใช่ไหมใน
ใช่
เออ
ใช่
บ้านก็ได้เหรอ
ในบ้านไม่ควร
ไม่ควร เขาบอกที่โล่งไง
นี่ไงเขียนเขียนหน้าพระพุทธรูปในบ้านของเรา
เขาบอกใน
ในบ้านของเราหมายถึงว่าตรงตรงตรงที่มีลมพัดผ่านจะดีที่สุด ใช
อุ๊ย เดี๋ยวนะ
่
อืม
พี่ก้อง พี่ก้องได้แล้วจบแล้วล่ะ สายมูไปวัดไหน?
ใช่ สายมูเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะที่บอกว่าน้ำท่วมปีห้าสี่มีรูปให้ขึ้นนะคะ จะเจอหลวงพ่อหนุนดวงหลวงพ่อค้ำดวงมีรูปขึ้นเลย
วัดนาคปกเพิ่งไปมาแล้ว
อาวัดนาคปกไปมาแล้วอ่ะศาลหลักเมืองพระประแดงค่ะ
เออไปมาแล้ว
อะฮะ
ศาลหลักเมืองพระประแดงนี่อ๋ออันนี้อันนี้วัดนาคปก
อืม
อันนี้
จ้ะ
อืมอืมอืม
วัดนาคปกหลวงพ่อหนุนดวงอยู่ซ้ายอยู่ขวา
ต่อเลย ค่ะ
ศาลหลักเมืองพระประแดงค่ะขึ้นได้เลยนะคะ เด่นที่สุดคือพระพิฆเนศ
อืม ค่ะ
อืมนี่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 
เขาบอกว่าเก่า
เสริม
นี่นี่
แก่ที่สุดในประเทศไทย
อะไรคะ?
อันนี้ฝ้ายก็ไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่าแต่ทางศาลบอกว่าเป็นพระพิฆเนศที่เก่าแก่ที่สุด
อันนี้เสริมเรื่องการเงิน
เสริมเรื่องการงานการเงินและประสบความสำเร็จความมั่งคั่ง
ค่ะ
โอ
ร่ำรวย
อ
พ้ระพิฆเนศโอ้
โอ้
า
โหขลังมากเลยเนาะพี่
ศาลหลักเมืองที่พระประแดงเนาะ
ใช
ใช่อุ๊ย
แต่บอกก่อน่วันนี้เนี่ยคุณใหม่เจริญปุระไปไหว้ศาลหลักเมืองที่กรุงเทพนี้
อีกหนึ่งนาทีเอง อา
วันเกิดคุณใหม่เจริญปุระ
โอ้ค่ะขอให้
วันนี้
Happy
มีความสุข
Happy Birthday นะคะคุณใหม่
สอง
birthday
ค่ะ
เร็วค่ะ เว เวลาเหลือ
อ้าว
สามสอง
น้อย
ต่อเลยค่ะ หลวงปู่หากาลสินธุ์อันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยค่ะเป็นพระสายเจริญกรรมฐานนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมท่านนั่งสมาธิแล้วท่านเห็นเป็นไดโนเสาร์
เออ เออ เออ
อะฮะ
อ่าหลวงปู่หลวงปู่ไดโนเสาร์
แล้วท่านเห็นไดโนเสาร์ปุ๊บ
เออ
ไปขุดปรากฏเจอไดโนเสาร์จริงๆค่ะ
เออ
แล้วเป็นไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์ที่สุด
อืม
ในโลก
อ่าที่วัดไหนวัดไหน
เออฮะ
หลวงปู่หากาลสินธุ์อยู่วัดสักวันค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้เลย
เขาบอกเป็นทางเข้าออกของพญานาค
ใช่ที่กุฏิท่านจะมีทางเข้าออกของพญานาค หลวงปู่หาเนี่ยนั่งเจริญกรรมฐานแล้วบอกว่าเนี่ยเนี่ยคือทางเข้าออกพญานาค
อะฮะ
ใครอยากไปเที่ยวใครอยากไปทำบุญที่กาฬสินธุ์แวะไปกราบ
อืม
เบิกบานใจ
สักการะยังมีชีวิตอยู่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นะ
โอ้
เวลาจะหมดแล้ว
คะ
วัด อีกสักวัดได้ไหมคะ?
อีกสักวัดหนึ่ง
หมดยังก็หมดยังหมดยังเวลาหมดยัง
มีอีกหนึ่ง มีอีก หนึ่ง เร็วเร็วๆสุดท้าย
เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายอ่ะอย่างนี้ถ้าอยากดูเต็มๆอีกวัดหนึ่งเนี่ยไปดูใน Facebook ของอาจารย์
ได้
อา
ดีกว่าอีกอันหนึ่งคือวัดอะไรฮะอาจารย์พูด
ค่ะ
วัดลอด
ชื่อวัดก่อน
วัดก็วัดบางจากนี่แหละค่ะเมื่อกี้พูดไป
อ่า
อ๋
แต่ยังพูดไม่
แล้วใช
อ
ครบหมดเพ่ราะจริงๆนะมีการวัดบางจากเนี่ยมีหลวงพ่ออีกต่างหากใช่ไหมคะ
ใช่หลวงพ่อหนุนดวงหลวงพ่อค้ำดวงที่ที่เล่าไปตั้งแต่เบรกแรก
อะฮะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูต่อนะ
อ่า
ตามไปดู
ของของวัดบางจากนะคะไปดูต่อใน Facebook ของอาจารย์ฝ้ายเมจิกควีนคือ Facebook อะไรอาจารย์
Facebook Horosociety ค่ะ Instagram คือ ลัสลิน underscore tarot
อาตามกันไปนะคะ
ไปดูเลยว่า ละเอียดทั้งหมดเลยอย่างของหลวงปู่หาเหมือนกันก็ละเอียดมาก
ใช่ละเอียด
อา
อยู่ใน Facebook มีเขียนไหม
มาก มีค่ะ
ไปดูเลยว่าละเอียดขนาดไหนไปดูเลยนะคะ
อุ้ยจังหวัดนครพนมก็ดีมากๆเลยนะคะหลวงปู่ที่นครพนมเนี่ยโหดีมากๆเป็นสายหลวงปู่เสา
อืม
หลวงปู่หลวงพ่อวิริยังเนี่ยเยอะ
โอ้โฮเยอะเลยอะ
อุ้ย
มากๆคือหนูเป็น
เออ
นี่อาจารย์ฝ้ายอายุอายุเท่าไหร่เนี่ย
สาย
ทำไมเธอรู้หมดเลยเธออายุเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> หนูกลับชาติมาเกิดค่ะ
อ้าว
เธออายุเท่าไหร่เนี่ยพูดสิ
รีบอลลิส
รีบอลิสอ้าวจะหมดเวลาแล้วคุณก้องขาจะอะไรก็แล้วแต่เราขออวยพรคุณผู้ชมตลอดนะให้คุณผู้ชมมีแต่สิ่งดีๆนะคะ
เออ อันนี้เอานี้เอาอันนี้เอานะ
ได้ค่ะได้ค่ะยายหนูเอามาให้
หลหลวงพ่อเต็นอยู่วัดอะไรคะหลวงพ่อเต็น
ให้กี่อัน ผมว่าเต้นอยู่วัดอสมท
เชื่อไหมหลวงพ่อเต็นรับไปยี่สิบเล่ม
โอเค โอ๊ย
หรือ
คุณก้อง
หรือว่าเต้นวัดวัดอสมท
<laughs>
โอเคค่ะคุณขา
หลวงพ่อเต้น อะไรสิ
ลาสิอ้าวนึกว่าเธอจะลาก็ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขนะคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้วก็ไปอย่างที่อาจารย์ฝ้ายบอกนะ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่อีกพรุ่งนี้มาเราดูอะไรเกิดขึ้นต้องรอติดตามชมอาจารย์ฝ้ายห้ามไปไหนเดี๋ยวต้องรอเจอกันใหม่ที่คราวหน้า
ค่ะ จ้ะ
ได้เลย
ค่ะ
นะคะขอบคุณค่
ค่ะ ขอบคุณค่ะส
ขอบคุณค่ะ
ะ
วัสดีค่ะ
หลวงพ่อเต็นหลวงพ่อเต็น
หลวงพ่อเต็น